เด้อจ้ามาเด้อกินข้าวนำกัน กับอะไรล่ะคะ ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดกุ้ง ใส่บักนาวเข้าไปเปรี้ยวๆกัน ไปมักส้มๆ ส้มๆนะคะ บักนาวหน่อยหนึ่งใส่มันหมดหน่วยนี่ล่ะ ใส่พริกป่นให้มันเผ็ดๆกัน รสต้องเปรี้ยวเผ็ดจัดจ้านค่ะ ข้าวผัดใส่ไข่ใส่กุ้ง กุ้งก็กินหมดแล้วล่ะจ้ะ <laughs> ของอร่อยต้องจิบกินก่อน เดี๋ยวมันอิ่มมันกินต่อไม่ได้ อันนี้ผักชะยาแล้วจ้ะ ปลูกเองกับมือ ข้อดีต้นชะยาหรือต้นผงชูรสนะคะ ปลูกเที่ยวเดียวได้กินตลอด ระหว่าง เคยปลูกมาเจ็ดปีแล้วล่ะ ต้นบ่ตายอีกจ้ะ ตราบใดที่หดหดน้ำมันอยู่ มันให้กินตลอด รสชาติก็แซ่บ แล้วก็ ขยายไว้ น้ำขิงหัวจ้ะ ปลูกไว้ แล้วก็ ใส่ น้ำขางหัวนะ แล้วก็ปลูกใบยานางใส่น้ำ ให้พันไปกับต้นชะยาน่ะ วันดีคืนดีกะ ไปเก็บ ใบยานางมาปั่น กิน บางครั้งก็มาแกง หน่อไม้ อันนี้ปลูก ครั้งเดียว ไม่ได้ดูแลมันอะไรมันเลยค่ะ ปลูกตามยถากรรม ปลูกน้ำจิ้มหัว สิ่งที่ให้ก็คือให้น้ำทุกมื้อ ถ้าขี้คร้านหดก็ สองมื้อหดเทื่อ แต่มันกลับให้ประโยชน์คนหลายหลายกว่าที่เราดูแลมัน ก็ ปลูกไว้ริมหน้าต่าง ปลูกนำกิ่งฮั้วริมหน้าต่าง นำ ก็ก็ เคยขี้คร้านสุดสุดมื้อใดค่ำค่ำ ก็เด็ดเอาริมหน้าต่างมาเฮ็ดกิน มื้อใดวันหยุดก็ เอาถุงไปใหญ่ใหญ่ถุงใหญ่ใหญ่ไปเลย เก็บเก็บมาทีละถุง กินได้เป็นอาทิตย์ ข้อยมักนะ ผักข้อยบ่ค่อยได้ซื้อดอก ข้อยกินแต่ผักนี่ล่ะ กินมาเจ็ดปีแล้ว แซ่บคือเก่าบ่เคยเบื่อ บ๊ายบาย หมดจานแล้ว